วัน21 มิถุนายนเดี๋ยวก็จะบวชละ ไปยังไงไปได้ไหมเจ้าครับสมัครเล่นแล้วยัง
เอาเช็ค แหม ตบมือทางเลยบอกแม่น้อยไปหน่อย
คู่อะพี่หาคู่พี่หาคู่เลยคู่เลย
ขึ้นไว
นี่
ครับ ไปยังไงหน้าประตูของเทเนแต่กองหลังสกัดไว้ด้วยลูกหัวแล้วกระชากไปไม่ถึง่
นี ย้อนขึ้นมา
ย้อนกลับมา
เอาละครับ
นี่แหละครับถึงแม้ว่าเป็นกีฬา กีฬา การกุศลนะทุกคนก็เล่นอย่างเต็มที่
ครับ ครับฝีมือ
ฝีมือเล่นกันสุดฝีมือครับ
ฝีมือ อ้าวอ้าวอ้าว
แล้วยังไงเรามันโอ้โห
อ้าว
ไม่ตรงเป้า
เกือบไปแล้วมาละ
ไม่เข้าประตู
ขาอ่อนขาอ่อน
เกือบไปแล้ว
ได้แค่เสียวแต่ยังไม่ทันเสร็จ
มันจะประคุณเลย
อ๋อเป็นดี
เทียนีหมายเลข10พี่อ้ำ
อย่าให้ตายตายเตะมั่ว
ส่งมาที่67
แล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
ใจเย็นๆครับแหม่ข้างหลังเรียกเฮียกันแล้วข้างหลังบอกเฮ้ยเฮีย
พี่ตาย
ใจเย็นๆแม่
บอกว่าพี่อ้ำจะส่งมาให้ ไปแล้วจะไป
สวยไปไป
โอ้โห
ลูกนี้ถือว่าดีนะ
สัญญาณนกหวีดดัง
หมดเวลาการแข่งขันระหว่างโรงพยาบาลวิเศษชัยชาญกับ
ครึ่งแรกครึ่งแรกครึ่งแรก
ครึ่งแรกนะ
ครึ่งแรกครึ่งแรก
กับ TNAFC ครึ่งแรกนะ
ครับผมจะเป็น
สกอร์
0-0
2-0 ข้างละ0
อ๋อ
ต้องไปข้างละ0ดิ นะฮะ
แน่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นะฮะ
ไอ้เหี้ยลูกโมง
ท่านใดที่มาและยังไม่ได้ทานอาหารนะเรามีผัดไทยนะ
ฟังเพลงเพราะๆจากอาจารย์ไวยพจน์เพชรสุพรรณครับ
ผัดไทยร้อนๆเลยครับตากแดดเพื่อเอาเข้าร่มมา
รับไม่เป็นระเบียบไม่ต้องไปล้มไม่ต้องไปโวยวาย รับเป็นระเบียบเขาทำไม่ได้
ใช่ใช่ ไม่ต้องไปไม่ต้องไปมุ เอาไต่ขึงเขยขึงไปขึงมา รับให้เหนียวแน่นเนอะ
มีแรง
ใช่ใช่
อย่างเงี้ยเราชอบอย่างเงี้ย
พี่เดี๋ยวให้ท็อปลงไปแทนพี่ลบได้พี่
ให้ใคร
ไอ้ท็อปแทนพี่ลบอ่ะ
ได้ไปกัน
แล้วขยับใครไปเล่นแบ็กอ่ะไอ้ท็อปเล่นกลาง อ้นอ่ะอ้นอ่ะอ้นอ่ะ อ้นขับจะมาเล่นแบ็กเหรอ ไอ้ท็อปจะมาเล่นกลางอ่ะเล่นกลาง
นะครับรอยังทำอะไรกันไม่ได้ครับแหม
รับเดี๋ยวแน่ไม่ต้องไปเลยไม่ต้องอะไรเออ ไอ้บาสเร็วหน่อยมันเร็ว
นะครับโรงพยาบาลวิเศษชัยชาญนะครับกับ
อ่านขาดหน่อยเออ
TNA นะครับ
บาสเรียกพี่ด้วยบาส ผมเรียกแล้วพี่
ให้พี่ไปลองพี่ด้วยออกไม่ได้เออไปลองด้วย
เจตนาดีโอ้แต่หน้ามาก็ชั่วหน่อย
เออท็อปเล่นสูงเลย ใช่
โค้งมาแถวเนี้ยโค้งไปโค้งมาแถวเนี้ยแล้วก็อ้อม